สวัสดีครับ ผมบิ๊กนะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาเที่ยวชมตลาดนัดวัดพุทธ ติดตามรับชมได้เลยนะครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดทุกคอนเทนต์